ทหารจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 316 เจ้าหน้าที่ป่าไม้ และอาสาสมัครจากมูลนิธิต่างๆในท้องถิ่น ส่วนที่กำลังร่วมกันปฏิบัติการทางน้ำรวมกว่า 70 คน นำโดยนายโยธินสมุทรคีรี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ และพลตรีพิเชษฐ์สุขพงศ์พิสิทธิ์ ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ รวมทั้งหัวหน้าอุทยานแห่งชาติคลองตรอน ออกล่องเรือสำรวจตามหุบเขาที่สลับซับซ้อน ภายในอ่างเก็บน้ำคลองตรอน จุดสำคัญที่คาดว่าผู้สูญหายจากเหตุน้ำป่าไหลหลากดินถล่มในตำบลน้ำไผ่ที่ยังไม่ทราบชะตากรรมอีก2ชีวิต อาจถูกน้ำป่าพัดมาอย่างบริเวณนี้
เราจะหาให้เจอให้ได้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะเริ่มเน้นหนักเป็นจุดๆ แต่ที่อื่นเราก็ยังไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคก็คือว่า มีซากของ ต้นไม้ก็ดีซากของสัตว์ก็ดีก็มากองรวมกันอยู่เยอะนะอาจจะเป็นอุปสรรคในการค้นหาในส่วนนี้เราก็จะเก็บ กวาดแล้วก็กำจัดไปด้วยในขณะเดียวกันในส่วนเหนือขึ้นไปนั้นเนี่ยก็มีทรายนะครับมีดินโคลนก็อาจจะทับถมอยู่เราก็จะใช้เครื่องจักรกลประกอบในการค้นหาต่อไปนะครับรับประกันว่าเราจะทำให้ถึงที่สุดจะให้พบให้ได้ครับ
เมื่อทีมข่าวล่องเรือฝ่าน้ำป่าสีแดงที่มีความลึกสูงสุดกว่า 200 เมตร ระยะทางกว่า 6 กิโลเมตร จากปากอ่างเก็บน้ำคลองตรอน เราเริ่มพบเศษไม้ลอยมากับน้ำในจำนวนที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งนี่ก็เป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ภารกิจครั้งนี้ยากขึ้น เมื่อเราเดินทางเข้ามาสู่ถึงห้วยแมงนะคะทำให้เราพบอุปสรรคใหญ่นั่นก็คือเศษไม้แล้วก็เศษสวะจำนวนมากนะคะซึ่งนี่ก็เป็นอุปสรรคในการค้นหาที่ทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นลอยตัวขึ้นมาได้ยากและก็นี่ก็เป็นความหวังหนึ่งที่เราคาดว่าจะเจอผู้สูญหายในที่แห่งนี้ค่ะ สิ่งที่สัมผัสได้ชัดจากซากไม้เหล่านี้คือกลิ่นเน่าเหม็นจากสิ่งมีชีวิตที่เสียชีวิตปะปนอยู่กับกองไม้จำนวนมาก ประกอบกับเมื่อลมพัดในหุบเขาซากไม้เหล่านี้จะอัดแน่นกันเป็นแพทำให้แยกออกจากกันได้ยาก ทีมค้นหาจึงทำงานยากลำบากขึ้นอีก แต่ด้วยความพยายามของทีมค้นหาทำให้เราพบผู้สูญหายทั้งสองรายในเวลาต่อมาที่ไล่เลี่ยกัน นั่นก็คือนายผาคำไวอายุ 40 ปี ซึ่งอยู่ในตอนเหนือของซากไม้เหล่านี้ และเด็กชายยิ่งศักดิ์อินดีศรีอายุ 5 ปี ซึ่งอยู่ในบริเวณจุดเหล่านี้ แต่ต้องน่าเศร้าเมื่อทั้งสองรายได้เสียชีวิตแล้ว หัวหน้าอุทยานแห่งชาติคลองตรอนให้ข้อมูลว่าอ่างเก็บน้ำคลองตรอนรับน้ำทุกสายของตำบลน้ำไผ่อำเภอน้ำปาดเขตภูเมี่ยงความจุอ่างสูงสุด 59 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งหลังเกิดเหตุดินถล่มทำให้น้ำในอ่างเกิดเสื่อมสภาพมีปลาลอยตายจำนวนมากเช่นเดียวกับหน้าดินที่เสียหายหากเกิดฝนตกหนักซ้ำอีกครั้งก็อาจเกิดดินสไลด์ได้อีก
ตอนนี้ ในเบื้องต้นที่เรา ภารกิจตรงนี้นะครับหนึ่งตั้งแต่เกิดเหตุการณ์หนึ่งทางผู้ใหญ่และทางผู้ว่ามอบหมายให้เราช่วยค้นหา ผู้สูญหายนะครับ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูสภาพบ้านเรือนราษฎรนะครับ แต่ถ้าค้นหาจริงๆนั้นมันต้องอยู่ในเขตของ ในเขตป่านะที่เป็นต้นน้ำแล้วก็ในเขตท้ายอ่างนะครับ ถามว่าเสียหายมากน้อยแค่ไหนก็ต้องดูจำนวน เศษขยะที่มากับ มาลอยเข้าไปในอ่างนะครับ เพราะมันมีผลกระทบแน่นอนนะครับตอนเลยโดยข้อเท็จจริง เพราะน้ำก็เริ่มมีสีแดงแล้วก็ปลาบางส่วนก็เริ่มตายนะครับ
ความสูญเสียในครั้งนี้หัวหน้าอุทยานแห่งชาติคลองตรอนยืนยันว่าสาเหตุไม่น่ามาจากการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าเพราะชาวบ้านตำบลน้ำไผ่มีความเคารพหวงแหนและเข้าใจธรรมชาติซึ่งจะต้องเดินหน้าหาข้อเท็จจริงต่อไป Benjamas Withee Voice TV รายงาน